สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มาทำ mini project วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ รูปทรงเรขาคณิตค่ะ วันนี้ได้จะมาทำเป็นรูปวงกลมนะคะ เราจะทำเป็นปอมๆนะคะ มีอุปกรณ์ดังนี้ ไหมพรมนะคะ ส้อมค่ะ แล้วก็กรรไกรหายนะคะ แล้วก็มีกรรไกรอีกอย่างหนึ่งนะคะ มาเริ่มทำได้เลย พอเราทำปอมๆของเราได้ที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วด้าก็เอาไม้แขวนเสื้อเก่ามาดัดให้เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็เอามาทำโมบายนะคะ แล้วก็เอาตุ๊กตาเก่าๆ มาทำนะคะ มาทำโมบายกันนี่ ไปดูกัน เราได้ของตกแต่งโมบายเสร็จแล้วเราจะเอามาผูกกับโมบายของเรานะคะ ผูกเลย โมบายด้าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เรามาดูพร้อมกันเลย 1 2 3 นี่ ยืนให้ดูนี่ บ๊ายบาย